ติดตามกันต่อค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะก็ถือว่าอากาศเย็นและในหลายพื้นที่ค่ะก็มีการเกิดเพลิงไหม้นะคะ
อืม
ในส่วนของทางจังหวัดพิจิตรค่ะ ก็เกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณลานเก็บเชื้อเพลิงของโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้า ในพื้นที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร ล่าสุดสามารถควบคุมเพลิงไหม้เพื่อไม่ให้ขยายวงกว้างได้แล้วค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบเก้า นาฬิกา เกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณลานเก็บเชื้อเพลิง ของบริษัททิพย์พิจิตรไฮบริดเอเนจีจำกัด หมู่ที่ หก ตำบลทุ่งโพ อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ทั้งนี้นายสุพจน์ รัตนรุ่งเรือง นายอำเภอตะพานหินได้สั่งการให้ นายวงศธร บุตรเสน ปลัดอำเภอ สมาชิกอส และกำนันตำบลทุ่งโพ ลงพื้นที่ตรวจสอบ เบื้องต้นมีเชื้อเพลิงที่ลุกไหม้เป็นประเภทฟางและใบอ้อยอัดก้อนประมาณ หนึ่งพัน ตัน จึงได้ประสานรถดับเพลิงจากบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงและรถดับเพลิงของบริษัททิพย์พิจิตรไฮบริดเอเนจีจำกัดเข้าควบคุมเพลิงค่ะ
ครับก็จากการสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับก็ทราบว่าได้เกิดควันขึ้นครับบริเวณลานเก็บเชื้อเพลิงดังกล่าวตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีและพยายามเข้าควบคุมเพลิงแต่ไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ครับจึงได้มีการประสานขอรถน้ำจากหน่วยงานข้างเคียงเข้าควบคุมเพลิงขณะนี้สามารถควบคุมพื้นที่ลุกไหม้ไม่ให้ขยายวงกว้างได้แล้วคาดว่าจะสามารถควบคุมเพลิงได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันค่าเสียหายเบื้องต้นเนี่ยนะครับประมาณ สี่แสน บาทด้วยกันครับโดยล่าสุดนี้นะฮะด้านของนายธนิตภูมิถาวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยนางสาวสุกัญญาต้นทุนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตรลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุที่บริษัททิพย์พิจิตรไฮบริดเอเนจีจำกัดหมู่ที่หกตำบลทุ่งโพอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรแล้วนะครับ
ค่ะ ในส่วนของทางบริษัททิพย์พิจิตรไฮบริดเอเนจีจำกัด ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลทุ่งโพ อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร เปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นโรงไฟฟ้าชีวมวลแบบไฮบริด ขนาด ยี่สิบหก เมกะวัตต์ ผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อจำหน่ายให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ขนาด ยี่สิบเอ็ด เมกะวัตต์ โดยใช้วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเป็นเชื้อเพลิงการผลิตทั้งหมด สี่ ชนิดด้วยกันค่ะ ก็ประกอบด้วยแกบ ใบอ้อยกาบอ้อยและเศษไม้สับ เพื่อส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร รวมทั้งเป็นส่วนสำคัญในการช่วยประเทศประหยัดการนำเข้าเชื้อเพลิง มาผลิตไฟฟ้าที่นับว่ามีมูลค่ามหาศาลในแต่ละปี นอกจากนี้ยังส่งเสริมการจ้างงานคนในพื้นที่สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เกิดการสร้างอาชีพ รวมทั้งยังจัดตั้งกองทุนพัฒนาไฟฟ้า เพื่อพัฒนาพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าในรัศมี ห้า กิโลเมตรอีกด้วยค่ะ